ถอดงานครับกดเขียวๆ
เออ
ฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งกันแท้นะครับนี่ครับที่ยังไงฝั่ง กันแท้อันนี้ฝั่งกินเป็นสีครับ
เอามันจะออกมาด้านนี้ เข้าใจแล้ววันนี้
นี่ครับ ออกดีครับพี่น้องสม่ำเสมอ นะครับ
เลี้ยงไก่เติบด้วยนี่
ที่เฮาเวียงไกลเวียงไกลครับ
เออ
อันนี้คือ 35% นะครับนี่ประมาณ3 เมตรแล้วครับนี่
อยากได้ไกลๆพูด
นี่ครับโอ้ ไกลครับไกลพี่พ่อพี่เลยพี่
โอ้ ได้ถังเดียวนึงมันต้องมาที่ได้ก็สาม
สวัสดีครับผมเจอกันอีกแล้วนะครับก็ผมนายเลิศ Channel มื้อนี้ มีทีมงาน เครื่องหว่านข้าวนะครับ ของ มาจากจังหวัดไหนเนาะไหนเนาะครับนี่
จังหวัดสุรินทร์ครับ
มาจากสุรินทร์นะครับอยู่อำเภอใดครับ
อำเภอชุมพลบุรี
อำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับ สร้างเครื่องหว่านข้าวเพิ่นมา ติดตามมาจากในเพจนะครับใน YouTube ของเพิ่น อันนี้มื้อนี้ผมก็มา ถ่ายทอด วิดีโอให้ ผู้ชมมาเบิ่งนะครับเด้อว่าเพิ่นติดตั้งแบบใด เครื่องหว่านข้าวเพิ่น นะครับ เครื่องหว่านข้าวมันเป็นแบบใดเนาะครับช่าง
เป็นระบบดิจิตอลครับ
ระบบดิจิตอลเนาะ
ครับปรับเข้าหนาเข้าบางได้
อ่ะเป็นจังไดเนาะครับ
ครับผม สิเป็นจังซี่
สมมติว่าบ่เคยใส่เลยอ่ะที่ต้องเฮ็ดแบบใดเนี่ยในการ
ครับผม จะ ติดตั้งแล้วก็บอกวิธีการใช้งานระบบคุ้มซ้ำนี่
อ๋อก็จะมีสติกเกอร์บอกเนาะว่า
ครับผมเข้าหนาเข้าบางจังซี่
อันนี้คือว่าฝั่งซ้ายนี่ก็จะเป็น
เข้าไว้เข้าหนาบาง
อ๋อ
ครับ
อันนี้นะครับ
ตัวนี้วอลุ่มปรับมันสิมีตัวเลขขึ้นเข้าหนาบางส่ำใด
อ๋อ อ๋อเป็นเปอร์เซ็นต์ครับ
หนึ่ง ครับ1ฮอด100จังซี่
อ๋อโอเค
ตัวนี้ก็คือกัน1ฮอด100เวียงไกลเวียงไกลเฮาคันเฮาหมุน100
อ๋ออันนี้คือว่าระยะไกลระยะไกล
ครับเฮาเวียงไปฮอด100มันก็เวียงไกลอีก
อืม
50 100มีเลข1ฮอด100ก็ปรับเอาครับผม
ครับ ก็จะมีกุญแจเนาะเปิดปิด
เปิดปิดซื่อๆกันเด็กน้อยเล่นจังซี่
อ๋อ ครับ
ถอดไว้จังซี่
อืม เวลาเขาใส่งานเขามาใส่งานเขาถอดเก็บกุญแจไปปุ่มนี้นะครับ
ปุ่มนี้ยามฮอดหัวงานเฮากดหยุด
อ๋อเป็นโต
ครับผม
start stop
ตัวปิดตัวปิด
ครับผม เปิดปิดเขา
เป็นโตเปิดปิด
ครับผม
เครื่อง อ๋อย่ำถึงหัวหน้า
ยามฮอดหัวงานกดอีกเทื่อนึงมันก็ขึ้นตัวเลขคือเก่า
อ๋อ
ครับผมการทำงาน
ครับ อันนี้ก็เป็น
รู้แล้วต้องเล่นได้
นี่นะครับนี่ครับถังครับถังเพิ่น ถังนี่มันใส่เข่าได้ประมาณจักลิตรครับหรือว่าจักสอบ
75โลประมาณ75โล
ประมาณ75โลเนาะ
เขา บ้านเฮา2สอบคันเขา25โลซื้อก็3สอบ ฮอดบ่เต็ม
เขาบ้านเฮา2 สอบถ้าเขาซื้อก็3 สอบ
ครับผม
บรรจุได้75โลนะครับอันนี้ก็คือ ของเพิ่นนะครับ ส.สุพัฒน์การช่างนะครับตามนี้นะครับ Facebook ก็มีอยู่ครับ YouTube ก็มีเบอร์ติดตามก็ตามนี้เลยนะครับ มอเตอร์ก็เพิ่นว่ามีจักโตนะครับมอเตอร์นี่
มีสองตัวครับ
ตัวแรกใส่เฮ็ดหยังเนาะตัวแรก
ใส่ปล่อยเขาตัวนี้คือเวียงเขา
อ๋อตาม control ข้างบนนะครับ
ครับผม
ก่อนหน้านี้เนาะ
ครับผม
อันนี้ปล่อยเขาเวียงเขาเนาะ
ครับ
ส่วนซอง control กับปรับ ตาม volume เลยว่าเอาเร็วเอาส่วนไหน
ครับผม
เดี๋ยวไปเบิ่งสร้างเพิ่นติดตั้งนะครับอันนี้ก็เป็น LC7 นะครับคูปตะ นะครับ การติดตั้งเพิ่นติดตั้งแบบไหนเนาะครับสร้าง
ติดตั้ง
โดยการ
เจาะใส่ตัว ยันกระบอกจับแนบคาง
อ๋อตัวยันกระบอก
ครับผม
จอนี้เนาะ
ครับผมก็กระพานอะไรมันรวมอย่างนี้ มันโขกแตกเบิด
อ๋อ ครับ
ครับผมเลยเอาจังสีมันมั่นคงดีกว่า
พอเวลาเขาใส่เขาก็ยกออกพันน็อตยกออกได้
ครับผมคันน็อต3ตัว
เปลี่ยนง่ายให้ผู้เดียวเฮ็ดได้
ครับผม
อ๋อ ครับโอเคครับเดี๋ยวไปเบิ่งสร้างที่ตั้งเลยนะครับ โอเคครับ ให้สร้างเพิ่นติดตั้งนะครับพี่น้องครับ ส่วนพี่น้องอยู่ไกลแถวอำเภอธวัชบุรีจังหวัดร้อยเอ็ดก็ ถ้าผู้ใดสนใจนะครับเด้อ จะสามารถ ติดต่อสอบถาม เพิ่นไปได้นะครับก็แจ้งเป็นว่าได้รับชมจากช่องผมนะครับของนายเลิศ Channel นะครับ เพิ่นอาจจะมีของแถมให้นะครับพี่น้องครับ นะครับ หรือว่าผู้ใดพี่น้องว่าทางบ้านเฮากับว่าเนี่ยเคยใส่เครื่องแบบนี้นะครับเนาะผู้ใดอยากมาเบิ่งก็สามารถมาเบิ่งได้นะครับ อยู่บ้านหนองมะหน่อยตำบลเขาทุ่งอำเภอธวัชบุรีจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับขั้นตอนของสร้างเพิ่น นะครับเพิ่นจอดแล้วเพิ่นก็ดีเอา <coughs> เครื่องตัวนี้ติดตั้งนะครับ ถัง อันนี้จะเป็นถังสแตนเลสนะครับพี่น้อง ถังสแตนเลส มันไม่ขึ้นสนิมครับมีเกจวัดให้พร้อมครับ เกจวัดระดับ เขาว่าเขาเบิดเขามากเขาน้อย นะครับ เดี๋ยวผมจะอัปเดตเรื่อยๆนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวรอเบิ่งติดตั้งแล้วแล้วก็ test ระบบกันอีกทีนึงครับผม
75
นี่ครับ ตอนแรก ต่อมาบางทีถอดขัวแบตออกก่อนนะครับก่อนที่เชื่อม เดี๋ยวลงกาว ลงแบต
มึงจะเป็นอะไร
นี่ครับ
ไฟบอก ตั้งไว้ เอาเป็นที่ เดี๋ยวว่างก่อน เยี่ยมเยี่ยม ตั้งของบ้านตั้ง
นะครับ
ลุกไปผมยกไปครับจะเข้า เอาไปเสียง
นะครับ
ถ้าเราทางเล็กมา
นี่ครับ
ทางเล็กนั่งขา
แล้วเพิ่นเชื่อมนะครับ นี่ตั้งระดับได้ก็เชื่อม
ตั้ง
แม่เอาน้ำมัน สมัครมานี่
จากนั้นตัวเดียวบ่ บ่น้อยเด้เคยน้อยสินั่น
ข่อยแล้วว่ามันสิใหญ่กว่านี้
ครับหลังจากที่ติดตั้งไปแล้วครับ ตัวถัง
เดี๋ยวจะทดลอง
เทสเรียบร้อยครับมีฝาปิดเรียบร้อยเพิ่นเฮ็ดฝาปิดให้อย่างดีเลยครับสแตนเลส ดูครับ มีจุดเบิ่งเขาครับ นะครับ นี่ครับสแตนเลส75 กิโลครับ2 สอบ 3 สอบบ้านเฮาหมดแล้วครับนี่ นะครับอันนี้เป็นจานหมุน กระจายเข้า มอเตอร์2ตัวครับ ที่เกินไปก่อนหน้านี้ ส่วน control มันก็นี่ครับง่ายๆเลยครับ นี่ของชุดเดิมของคูโบต้าที่มีหูน็อตนี่มันก็ยึดใส่เลย บ่ต้องได้ไปจังไรบ่ต้องกันบ่ต้องย่านว่าเรื่อง ฟ้าฝนสบายกำลังค่าบ่หัว <laughs> นี่นะครับ การเก็บทรายเก็บเพื่อนก็เรียบร้อย cable tie เก็บทรายเรียบร้อยเลย นี่ครับ ฝีมือคุณภาพ เนี่ยลอง test นะครับว่าการกระจายเขามันส่งไกลส่ำใด ลอง test การใช้งาน นี่ครับ test การใช้งานนะครับพี่น้องครับ test ถ้าพี่น้องให้เบิ่งอีกทีหนึงนะครับ
เนี่ย
นะครับ หลังจาก
ทั้งบ้านนี่มันจะบ่แม่น
test ระบบนะครับ test ระบบก่อนเพิ่นนี่ทำการ mark สายคู่ใด
บ่ถึงสาม
ชุดใดเป็นตัวจานหมุนชุดใดเป็นตัว
ยางสอง
ปล่อยนะครับพี่น้อง ทำการ mark นะครับ ตอน test จริงเดี๋ยวไป test อยู่
ไร่ละ2 ไร่
คอกงัวครับ นะครับ
เก็บเลย ลุกเลย
คือว่าบ่ถึงไร่ละสอบเลยค่ะ
หมดแล้ว
หน้าบ้านเพิ่นนะ
ตัวนี้ก็จะ
แต่ว่า
ชุดปล่อยเขานะครับ นะครับ
กดไว้
เดี๋ยวไปเบิ่ง ทงหน้านะครับเดี๋ยวไปเทส
เอาให้เฮียนเพิ่นแล้ว
นี่นะครับพี่น้องครับ
อ๋อ ไอ้ตัวมันจับเบิ่งเขา
ลองนะครับเดี๋ยวลองเทสแล้วครับหลังจากติดตั้งไปแล้วครับ
เออใส่เลย
ได้เลย
นะครับ เทสเขาเนาะโอเค
ต้องพี่ครับคุณต้องพี่มันจะบอกวิธี
ปิดฝาบัดนี้เดี๋ยวเบิ่งวิธีการนะครับ ทีมงานเพิ่นดีแนะนำการใส่
โอ้นี่อันดับแรกเลยเปิดกุญแจ
เออ
มันเป็นศูนย์จังซี่ ให้เปิดจานเวียงนี่ก่อน เวียงคือเวียงไก่เวียงไก่คือตัวล่างไหม
จานเวียง
เออเข้าใจแล้ว
แล้วก็เปิดไฟเขาหน้าบางสักประมาณ35 30 35ขึ้น นี่เราก็ไปเบิ่งว่าเขาหน้าเขาบางเขาหรือบ่
นี่ครับ ประมาณนี้ครับ ออกซ้ายขวา
โอ้
พอทำงานเขากดสีเขียวนี่
อ่า
ฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งกันแท้นะครับนี่ครับที่ยังไงฝั่ง กันแท้อันนี้ฝั่งกินเป็นสีครับ
เอามันจะออกมาด้านนี้ เข้าใจแล้ววันนี้
นี่ครับ ออกดีครับพี่น้องสม่ำเสมอ นะครับ
เรียงไกลเติบด้วยนี่
อยู่ที่ห้องเวียงไก่เวียงไก่ครับ
เออ
อันนี้คือ 35% นะครับนี่ประมาณ3 เมตรแล้วครับนี่
อยากได้ไกลๆพูด
นะครับโอ้ ไกลครับไกลพี่ฮอดพี่เลยพี่
ประมาณนี้บ่
8 เมตร7 เมตร8 เมตร
อยากได้นะอีกไปเร่งอีก
บ่เหลือครับ
เห็นว่าอยากได้นะอีกไปเร่งอีก
หน้าบางไหนเลยครับ
เอาตัวนี้หนาบางเอาจะเฮาแล้วแต่เฮาสิตั้งเอา
ครับเราจะเอาไปตั้งหน่อยตั้งไว้เลยสีเก็บเอาคันสีเก็บ
ครับ
เอาเลียนไปเรื่อยๆ เลียนไปเรื่อยกดสีเขียวหอนหัวงาน
เข้าใจแล้ว
หอนน้ำไม่กดสีเขียวยังผิด
เออ
ผมบ่เข้าใจก็โทรไป
นะครับ
เข้าใจแล้ว บ่ยาก
มันก็มีเท่านั้นล่ะ นี่ปิดเปิดนั่นล่ะ
นั่นนะครับ
มันเขามาใส่มอเตอร์มันนั่นอยู่แล้ว
มัดไกลบ่นี่
นี่ครับพี่น้อง
มัดไกล
คุณนะครับยัง7 เมตร8 เมตรนะครับ ถ้า 100% ก็สิหลายกว่าหันอยู่มันกระเด็นไกล นะ
ไป
บัดเวลาถอดนี่ก็คือ
น็อตสามโตก็ถอดปลั๊ก
น็อตสามตัว
ครับน็อต 3ตัว
นะครับถอดปลั๊ก
ถอดปลั๊กออก
เข้าใจแล้ว
นะครับ
เพราะมันต้องได้ถอดเก็บไว้อยู่แล้วนะ
ครับครับเวลาเฮาฮอดยามพุ่นแล้วค่อยเอาติดยามว่านพุ่นแล้ว
ครับปัก ปักของตัว
แล้วก็เอาสายกับมัดไว้นี่ก็แล้วเอาผ้ายางมัด
เข้าใจแล้ว
ผ้ายางห่อปลั๊กมันไว้ก็มัดไว้นี่มันก็บ่ขีด
นี่ครับ ปล่อยหน้าบางเอาสา 40% นะครับนี่ความไกล 30% กันยังประมาณนี้นะครับ 100% ก็สิคุณละไกลเติบอยู่ อันนี้มีการรับประกันจะไหนเนาะครับสร้างนี่ครับ
รับประกันหนึ่งฤดูกาลครับรับประกันมอเตอร์
ครับ
ประกันมอเตอร์จออะไรมีส่งไหน มีรถส่งให้
รับประกัน
คันแล่นผ่านมาใส่ใกล้ๆก็สีแล่นมาเบิ่งให้ครับเอามาส่ง
ครับ
เข้าใจแล้ว
รับประกันหนึ่งฤดูกาลครับ
ครับ รับประกันส้นกันแท้มันแหละครับ
ว่าง่ายเลย 1 ปีเลย
<laughs> มารับประกันได้ส่วนกันแท้นะครับพี่น้องครับ
ส้นกันแท้ส้นคุกใหม่
ให้ทาง เพจเพิ่น ช่วงนี้เข้าไปเห็นจัดโปรโมชั่นมาครับฝากเพจจักหน่อย
จัดโปรโมชั่นช่วง ก่อนปีใหม่ครับ
ครับครับ
โปรโมชั่น25,000ครับ
25,000
ครับผม หลังปีใหม่ก็เป็นอีกราคาหนึ่ง
หลังปีใหม่ก็อีกราคาหนึ่งนะครับส่วนเบอร์รายละเอียดก็ให้เบอร์โทรได้ป่ะครับ
ครับ เบอร์โทรก็
ครับผม
0872171482แล้ว 0621456054ครับ
เฟซบุ๊กเลยครับ
Facebook ก็เครื่องว่านข้าวซิ่งส.สุพัฒน์การช่างแล้วก็ YouTube ช่อง อันครูส.สุพัฒน์การช่างครับ
ครับผม สำหรับพี่น้องผู้ใดสนใจนะครับเด้อ
รถมันบ่สั้นเลย
ครับ
ไอ้รถมันสั้นจัง
พิกัดกับ
เขาไม่ใช่
บ้านหนองมะหน่อยตำบลเกาทุ่งอำเภอธวัชบุรีจังหวัดร้อยเอ็ดครับสำหรับพี่น้องผู้ใดสนใจที่มาเบิ่งงานนะครับเบิ่งผลงานของ ทีมงานส.สุพัฒน์นะครับการช่างนะครับ เครื่องหว่านข้าวซิ่งนะครับ อันนี้ครับ ก็สามารถติดต่อเบอร์โทร ตามที่เพื่อนให้ไว้นะครับหรือว่าเบอร์ตามนี้เลยนะครับเด้อ นะครับ จะ นี่นะครับวันนี้ ผมได้เลย Channel ก็ได้สั่งเครื่องน้ำเพิ่นนะครับ เป็นปีแรกนะครับ ของฤดูกาล67ใกล้สิมานี่ ถ้าผู้ใดสนใจก็ สามารถโทรไปสอบถามมาได้นะครับหรือว่าสิมาเบิ่งหน้างานก็ได้ครับ อำเภอธวัชบุรีจังหวัดร้อยเอ็ดบ้านหนองบัวน้อยนะครับตำบลเขาทุ่ง นะครับผม สำหรับผมได้เลย Channel ก็ขอฝากไว้สนิทนะครับเด้อ สวัสดีครับสวัสดีครับผม